ครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับเลมอนทีนะครับตัวนี้เป็นของอิตาลีนะครับยี่ห้อ Sparkling นะครับก็ราคา 59 บาท ก็จะลองชิมนะครับว่าเฮ้ยมันแตกต่างจากของไทยราคา 15 บาทยังไงนะครับแต่อย่างแรกมาส่วนประกอบก่อนกินนะครับตัวนี้เขาเขียนว่าเป็นน้ำ 89.63% น้ำตาลอ้อย 4.22% น้ำมะนาวจากน้ำมะนาวเข้มข้นนะครับ 2.5% น้ำส้มจากน้ำส้มเข้มข้น 2% น้ำชาดำ 1%นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยอันนี้ครับที่พี่อันชอบซื้อมาว่าพี่อันเนี่ยชอบไอ้แพ็กเกจตรงเนี้ยไอ้ข้างบนตรงเนี้ยที่มันเนี่ยเหมือนกับตรงเนี้ยแกะออกมาเป็นแผ่นอย่างเงี้ยเฮ้ยมันดูมีคลาสดีอ่ะมันดูมีชาติตระกูลดีนะครับของเราเนี่ยถ้าเราเห็นของเราจะเป็นแค่อย่างนี้เองแต่อันนี้เขามีอย่างนี้ออกมาด้วยโอเคครับมาแกะชิมกันเลย เทลงไป โอเคครับก็จะเป็นฟองสีอย่างนี้นะครับเฮ้ยแต่ฟองค่อนข้างจะดีนะเฮ้ยแล้วกลิ่นหอมกลิ่นหอม กลิ่นหอมอ่ะแบบเอาตรงนะถ้าหลับตาดมมันนึกถึงกลิ่นสไปซ์นะครับกลิ่นสไปซ์มาเต็มๆเลยโอเคคราวนี้ชิมรสชาติ จินตนาการง่ายๆสไปซ์นะครับ หวานน้อย ความซ่าน้อยลงแล้วก็มีรสชาติชาดำติดมาปลายๆ ใช่ จริงๆ คราวนี้ ถ้าเกิดใครชอบสไปซ์นะครับแบบซ่าจินตนาการนะถ้าเกิดสไปซ์ร้อยมันซ่าและหวาน 100% นะครับตัวเนี้ยมันซ่าและหวานประมาณ 80% และที่สำคัญนะครับตอนกินไปอ่ะเราสไปซ์รู้สึกถึงความหวานใช่ไหมครับแต่ตัวเนี้ยกินไปปลายลิ้นเนี่ยมันจะมีรสชาติชาดำอ่อนๆออกมานะครับเพราะในนี้มันมีชาด้วย 1% โอเคครับก็ถือว่าทำใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับก็จะมียี่ห้อของใครนะเพื่อนจำไม่ได้นะครับเหมือนโออิชิหรืออะไรพยายามจะเลียนแบบทำเป็นชาใส่อัดแก๊สเพื่อนว่ามันน่าจะรับอิทธิพลมาจากต่างประเทศนะครับแต่ด้วยนี้ก็ถือว่ากินได้นะแต่ถ้าเกิดใครที่ชอบรสชาติสไปซ์หวานๆไปเลยเนี่ย พี่อันว่าคุณจะไม่ชอบนะครับหรือว่าใครที่ไม่ชอบ ชาที่มันใส่โซดาเนี่ยคุณจะไม่ชอบแต่นี่พี่อันถือว่าก็ใช้ได้ว่ะคือถ้าเกิดแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับของ15 บาทไทยนะพี่ว่าของ15 บาทไทยอร่อยกว่าเพราะว่ามันจะมีความหวานมากกว่านะครับแล้วก็จะมีความ ซ่าแล้วก็มีรสชาติชามากกว่านี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ